จากวันนั้น ที่ผมปลูกสละในสวนยางพารา หลายคนหาว่าผมว่าตอนนี้ผ่านไปสี่ปี ผมก็ได้เริ่มใช้สารผลิตสารปรับปรุงดินใช้เพื่อใช้แทนปุ๋ยเคมี ก็ยังมีคนหาว่าผมบ้าต่อแม้ว่าสวนสละได้ผล และผมก็ได้เพิ่มขยายปลูกเป็นนะหกประมาณห้าหกพันกอ เขาก็ ยิ่งว่าบ้าไปอีกปลูกบ้าอะไรเยอะขนาดนั้น ตอนนี้ผมก็เลยเริ่มมั่นใจแล้ว ว่าผมก็น่าจะบ้าอย่างที่เขาพูดจริงๆครับผม นี่ครับผมผลผลิตวันนี้ ผลผลิตวันนี้นะครับ นี่ แปดกิโลนะครับ หนึ่งต้น หนึ่งก้าน หนึ่งก้านช่อดอกนะครับ นี่ ประมาณห้าห้าหก เจ็ดดอกผสมหมดไม่ได้แต่งลูกนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ถ้ามีผลผลิตแบบนี้ทุกต้นคงจะรวย